สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สรุปคำรับสารภาพผู้กำกับโจ้รับว่าคลุมถุงจริงถึงหกใบเพราะไม่อยากให้ผู้ต้องหาเห็นหน้า ไม่มีเจตนาฆ่าเพียงแต่ต้องการข้อมูลเรื่องยาเสพติด ไม่ได้ทำเพื่อรีดเงินผู้ต้องหาไม่มีใครมาตบทรัพย์ตน เคยทำครั้งแรก เอาน้ำสาดเพราะอยากให้ตื่น ชีวิตผมรับราชการมาไม่เคยทุจริตเรื่องเงิน การทำทั้งหมดลูกน้องไม่เกี่ยวทำไปเพราะตนเองสั่ง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ของทนายตั้มถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า จบเอกเขียนบทมาเปล่าถัดมานะครับบอกว่า โถ มาดแมนรับผิดคนเดียวแถเหลือเกิน แถมนักข่าวถามความรู้สึกถึงคนปล่อยคลิปรีบตัดบทช่วยกันดีจังน้อถัดมานะครับบอกว่าชีวิตผมรับราชการมาไม่เคยทุจริตเรื่องเงินว่าซ่านะโอเคเลยครับผม ถัดมานะครับบอกว่า หกใบ คือไม่เจตนาฆ่าตลก ถัดมานะครับบอกว่า ถอดกล้องวงจรปิดเพราะ แฮชแท็ก กล้องเสีย ถัดมานะครับบอกว่า แล้วเขาบอกไม่มีการตบทรัพย์ทนายตั้มจะเดือดร้อนไหมคะ ถัดมานะครับบอกว่าที่หายไปน่าจะเรียบเรียงคำพูดเพราะพ่อตาไปถึงภาคหก อะไรอะไรก็ง่ายไปหมดน่ะน่าจะเตรียมกันมาละ ถัดมานะครับบอกว่า รอฟังตั้งนานเหตุผลฟังไม่ขึ้นค่ะแถมนักข่าวกำลังจะฟาดคำถามสั่งเบรกเลยถัดมานะครับบอกว่าเกือบหลุด ว่าทำเพราะอารมณ์สงสัยทนายเบรกทันค่ะถัดมานะครับบอกว่าปล่อยกันไปเถอะท่านรอง ออกนอกหน้าเลยคือไม่ผิดฮ่าฮ่าฮ่า ความคืบหน้าล่าสุดของทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ดังนี้ครับ ขอบคุณ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนาย ที่สืบสวนกดดันจนจับผู้กำกับโจ้ได้รวดเร็วทันใจนะครับผมหวังว่าคนกระทำผิดทุกคนในคดีนี้จะได้รับโทษอย่างสาสม ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าคิดอีกทีก็สงสารตำรวจชั้นผู้น้อย หากเขาไม่ได้ตั้งใจทำแต่ถูกบังคับ วงการราชการจะบอกว่านายสั่ง รู้ว่าผิดแล้วทำทำไม ก็อยากให้ลองนึกถึงใจเขาใจเราดูบ้าง หากเป็นเราน่ะนายสั่งแล้ว เราไม่ทำชีวิตจะเป็นยังไงต่อ ถัดมานะครับบอกว่า เมื่อตอนเย็นฟังคุณยุคนช่องเนชั่น สัมภาษณ์ทนายเดชา บอกงานนี้จะมีฟ้องทนายเรื่องหาว่าเขามีคลิป ถัดมานะครับบอกว่า ใช่เหรอคะ ทำไมตัวเล็ก ขอเปิดแมสค่ะ เพื่อความสบายใจของประชาชน ถัดมานะครับบอกว่า คนไหนครับ ใส่หน้ากากดูแทบไม่ออก ถัดมานะครับบอกว่า เห็นทนายอีกเพจว่าเตรียมฟ้องกลับ เพราะว่าตบทรัพย์ ยี่สิบ ล้าน ไม่ใช่เรื่องจริง แค่ตัวเองเก็บทรงไม่อยู่เฉยๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับบอกว่า แล้วมันก็บอกว่าขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ขอไปให้การในชั้นศาล แล้วมันก็จะเอาเงินไปอุดปากทางบ้านผู้เสียหาย บอกไม่ให้เอาความ แล้วคดีก็เงียบตามสเต็ป คนมีตัง ถัดมานะครับบอกว่า อย่าลืมขอบคุณผู้เอาคลิปมาเผยแพร่นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าไม่เอาคลิปออกสื่อคดีนี้ยังเงียบแน่นอน ถัดมานะครับบอกว่า คุก ห้องแอร์ วี วี ไอ พี ต้องเปิดรองรับแล้วล่ะค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เคยใส่กุญแจคนอื่น และกลับมาได้ใส่เองกรรม ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายษิทราเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน หรือทนายตั้มนะครับ ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ ถ้าถามว่าผมกลัวไหม คนเราเกิดหนเดียว ตายหนเดียวครับ สิ่งที่ผมเชื่อมั่นมาตลอด ไม่ใช่เรื่องกระแส ชี้นำไปทางไหน ก็อยู่ทางนั้น แต่คือการอยู่ข้างความจริง และไม่มีใครสมควรรับโทษเกินความผิดที่ทำ ขอบคุณที่ติดตามและ support กันตลอดมา ดูกันไปเรื่อยๆครับ โลกเรามีคนที่ไม่กล้าพูดความจริง เพราะกลัวตัวเองเดือดร้อนมากไปแล้ว ผมเชื่อเสมอว่าหนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าหล่อจัด ถัดมานะครับบอกว่าเอาใจช่วย ตั้งแต่คดีน้องส้ม กับน้องโอ ที่โดนสิบล้อทับ จนมาถึงวันนี้สิบปีแล้ว ผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะ แฮชแท็ก ทีมงานทนายประชาชนถัดมานะครับบอกว่า เป็นกำลังใจให้ค่ะทนายตั้ม ขอให้ปลอดภัยจากคนชั่ว และภัยอันตรายทั้งปวงค่ะ เป็น เอฟ ซี มาหลายปีแล้วค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า สู้ๆนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้ค่ะ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ผลจะออกมาแบบไหนก็ช่าง ถัดมานะครับบอกว่า ไปเล่นกับคนที่มีปลอกคอก็ระวังหน่อยละกัน ถ้างานนี้คดีเหลือแค่เรื่องของงานไม่ได้ข่มขู่เรียกทรัพย์ สงสารตำรวจชั้นผู้น้อยค่ะ เพราะทนายทางโน้นกำลังเบี่ยงประเด็นไปเรื่องของงาน เวลาผู้ต้องหาพูดเรื่องเงิน มันไม่มีคลิปไม่มีหลักฐาน มีแต่พยานบุคคลที่ได้ยิน ถ้าเป็นแบบนี้ใครจะกล้าออกมายืนยัน มองดูแล้วมีคนบางกลุ่มกำลังปกป้องผู้ต้องหาอยู่ค่ะ มันจะเป็นเรื่องเชือดไก่ให้ลิงดูซะเปล่าๆ ถัดมานะครับบอกว่า ขอบคุณพี่ตั้มที่กล้าเอาความจริงมาออกครับ ถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆนะคะทนาย ขอบคุณมากที่เอาความจริงออกมาตีแผ่ให้สังคมได้รับรู้ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายตั้ม วี เอส ทนายเดชา ฟาดกันเดือด ท้าเปิดชื่อทนายตบทรัพย์ ผู้กำกับโจ้ ยี่สิบ ล้าน เปิดชื่อไปเลย ประเด็นดราม่า ทนายตั้ม สู้กับทนายเดชา ฟาดกันเดือดกลางรายการโหนกระแส ท้าเปิดชื่อทนายตบทรัพย์ ผู้กำกับโจ้ ยี่สิบ ล้าน ไล่ไปแจ้งความไม่งั้นเป็นหมาขี้เรื้อน เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนแรงสำหรับกรณี พันตำรวจเอกทิติสัน อุทธนผล หรือผู้กำกับโจ้ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ ให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาค หก โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิม เพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคในการตรวจสอบข้อเท็จจริง หลังถูกกล่าวหาว่าใช้ถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาในคดียาเสพติดจนเสียชีวิต พร้อมกับเรียกรับเงินจำนวน สอง ล้านบาท สืบเนื่องจากประเด็นดังกล่าวได้เกิดประเด็นร้อนแรงขึ้นมาระหว่างทนายตั้มเจ้าของเพจ สิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนกับทนายเดชา เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ โดยทนายตั้มได้โฟนอินเข้าไปในรายการโหนกระแส และบอกว่า คนที่ให้คลิปตนนั้น ได้ให้คลิปกับคนคนหนึ่งเพื่อเปิดเผย เรื่องนี้ให้สังคมได้รับรู้ แต่ยิ่งผ่านไปนาน เรื่องยิ่งเงียบ และภายหลังมาทราบว่าคนคนนี้กลับเอาคลิปไปต่อรองกับตำรวจเพื่อเรียกรับเงินซ้อน จนทำให้ตำรวจที่เป็นหัวหน้ามาบอกกับลูกน้องว่าทุกคนต้องช่วยกันเพราะเงินที่ถูกเรียกแบล็กเมล์นั้นราคาสูง ตำรวจท่านที่มอบคลิปให้นั้นจึงรู้ว่ามีการเอาคลิปที่ตนมอบให้ไปต่อรองสร้างผลประโยชน์เข้าตัวเอง เขาเลยไม่ไว้ใจและส่งคลิปให้ตน แป๊บเดียวพอได้คลิปตนก็โพสต์คลิปเลย และที่ตนโพสต์เอาไว้บน เฟซบุ๊ก พร้อมขึ้นเซ็นเซอร์ชื่อในแชท ก็คือชื่อของคนคนนั้น มีทอทหารนำหน้า จากนั้นหนุ่มกรรชัยก็ถามว่าทำไมไม่เปิดเผยไปเลยว่าคนคนนั้นคือใคร แต่ทนายตั้มบอกว่าเดี๋ยวเขาร้อนตัวเขาก็ออกมาพูดเอง ใครจะรับก็รับไปเลย จากนั้นทนายตั้มก็บอกว่าส่วนที่บอกให้ตนไปดำเนินคดีนั้น ต้องบอกว่าพยานที่ส่งคลิปมาให้ตนเขากลัวมาก และมีคนในแก๊งเดียวกับผู้กำกับโจ้พยายามต้องการให้คนที่ส่งคลิปเปิดเผยตัวออกมา ถ้าตนเปิดเผยตัวเขาแบบนี้ก็เข้าแผนสิ ไม่ต้องห่วงหลักฐาน เดี๋ยวจะเปิดเรื่อยๆ ว่าใครเกี่ยวข้องในข้อหาฆ่าคนตาย และยืนยันว่าเรื่องนี้มีที่มาที่ไปจริงๆ ด้านทนายเดชาที่มาในรายการโหนกระแส และมีเรื่องฟาดปากกับทนายตั้มในเรื่องของการเปิดเผยคลิป เพราะมองว่าจะทำให้ผู้กำกับโจ้รู้ตัวและหนีไปก่อน บอกว่าถ้าจะโพสต์ขนาดนี้น่ะ มันก็รู้หมดแล้วว่าคือตน ทนายตั้มต้องมาดำเนินคดีกับตนแล้ว และถ้าทนายตั้มไม่กล้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับตน คุณก็หมาอีกอย่าง ตนจะดำเนินคดีกับทนายตั้มด้วย เพราะชื่อเสียงของตนเสียไปแล้ว คุณจะปิดชื่อทำไม เปิดชื่อไปเลย ตนจะไปมอบตัว ในคดีตบทรัพย์